ปลาทูมันยั่วๆมาแล้ว นี่ ตัวละ20 บาทนะคะ ทำออกมาแล้วหน้าตาโอเคมากค่ะ นี่ทุกคน อันนี้เป็นปลาทูมันนะคะ2ตัวนะคะย่าก็จะปิ้งนะคะ ปิ้งโดยการ ห่อใบตองทุกคน ใบตองที่ทำข้าวต้มมัดมันก่อนนะ มันยังอยู่ ก็เลยเอามา เพื่อที่จะ มาพัน เดี๋ยวไปจัดการให้เรียบร้อยก่อน ไฟก็จะแรงไป เอาใบตองหนาๆเลย อายุไม่ได้แม็ก ขี้เกียจกางโต๊ะนะทุกคน ก็เลย หงายครกขึ้นเอาเขียงตั้ง เนื่องจากปลาทูมันเป็นปลาทูมันนะ มันไม่ได้เค็มมากทุกคน เพราะฉะนั้นย่าก็จะปรุงรสแล้วก็ราด ทำคล้ายๆน้ำยำนะ แต่ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะทุกคน แค่บีบมะนาวน้ำปลานิดหน่อย หอมแดง พริกขี้หนู ไม่ได้เรื่องก็แล้ว โอเค ครึ่งนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะทุกคน เอาแค่นี้พอ อันนี้พริกขี้หนูสวนนะคะ นิดหน่อย เนื่องจากปลาทูเป็นปลาทูมันนะทุกคนมันไม่เค็ม อยากก็ทำน้ำยำเลย เพียงแต่ไม่ใส่น้ำตาลเท่านั้นเองนะคะ ใส่น้ำปลา มะนาว ขอหน่อยนึงนะ ผงชูรส ทีนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปราดบนตัวปลาทู เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามันสุกหรือยัง โอเค เสร็จแล้ว แค่นี้ น่าจะเปรี้ยวอยู่นะ นาวลูกหนึ่งแล้วเนาะ เปรี้ยวค่ะทุกคน ใช้ได้ ซิกเรต ทีนี้ก็ไปดูกันว่า ปลาทูเป็นไงเนาะ ตั้งทิ้งเลยอะ น่าจะใช้ได้แล้ว ใบตองไหม้ติดตัวปลาเลย ได้มาแล้วทุกคน นี่หน้าตาดีมากเลย ย่าก็จะราดด้วยน้ำยำนี่นะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยเสร็จ นี่ มากินข้าวด้วยกันไหม วันนี้ก็มีปลาทูตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะ โชว์ปลาทูตัวเดียวนะคะ เพราะว่าหมวยมีข้าวผัด เมื่อเช้านี้ข้าวผัดหมวยกินไม่หมดห่อมา โอเค เยี่ยมมาก ใส่เรียบร้อย ปลาทู อันนี้เป็นปลาทูมันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย